Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
เอาละ ครับสวัสดีแฟนๆ ฟุตบอลชาวไทย ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับ เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสอง
Conditions are absolutely splendid
ครับ รอบคัดเลือก
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
กลุ่ม G ครับนัดที่ หกระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซียครับ
Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
โดยมีผมชัชวาลสาระนะครับ รับหน้าที่ เป็นผู้บรรยายใน วันนี้นะครับ ก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับ เนื่องจากผลกระทบจาก
Everybody has been attracted to it.
ไข้หวัดโคโรนานะครับทำให้การ
It has been the talk of the town,
แข่งขันฟุตบอลต่างๆเนี่ยถูกเลื่อนออก ไปนะครับ
and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
สำหรับวันนี้ นะครับที่เรากำลัง รับชมกันอยู่นี้นะครับเราจัดการแข่งขันขึ้นในเกมที่
Coaches
มีชื่อว่า eFootball PES สองพันยี่สิบ
have carried thousands of away supporters here too,
นะ ครับ หรือที่เรารู้จักกัน ในชื่อเกม
and uh, all of it adds up to make a
Winning นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายชื่อนักเตะกันก่อนนะ
terrific and crackling atmosphere.
ครับ
The match, I think, will be quite a spectacle. Well, this really is a great venue.
ฝั่งของทีมชาติ ไทยเจ้าบ้านวัน นี้ครับอากิระนิชิ
It adds so much character to every game it stages.
โนะเนี่ยจัดแผนสี่สองสาม หนึ่ง มาครับ นี่เป็นแผนเดียวกับที่เราบุกไปเอาชนะถึงถิ่นที่ สนามเสนายันได้สามประตูต่อศูนย์นะครับ
It is our understanding that they've gone with a four five one.
ผู้รักษาประตูยังคงเป็นศิรักษ์ เทศสูงเนินนะ
Well, most teams that use this system, Peter, will
ครับกองหลัง ไล่จากซ้ายไปขวามี ธีราทรบุญมา ทันพรรษาเหมวิบูลย์มานูเอลเบียทริ
work it in a, a way where,
สตองโด
yes, they'll have a four five one shape off the ball and ideally a, a four three three shape on it.
กองกลาง ห้าคนนะครับ มีพิธิวัฒน์สุจิต ธรรมกุลนะครับ สารัช อยู่เย็นสุภโชค สารชาติครับชนาทิพย์สงกสินแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาครับหน้าเป้าเป็นสุภชัยใจเด็ดครับ
We often see that. It is our understanding that they've gone with a four five one.
ฝั่งของอินโดนีเซียบ้าง
Work it in a, a way where,
ครับมาในแผน สี่หนึ่ง สองสาม
yes, they'll have a four five one shape off the ball and ideally a, a four three three shape on it.
ครับ ผู้รักษาประตูวันนี้เป็นอันด ริตรานี่ครับอา ดิยาซาครับกองหลังไล่จาก ซ้ายไปขวาครับ
We often see that
แบ็กซ้ายเป็นรูเบน ซานาดีครับเซนเตอร์สองคนเป็นยันโตบัสนาครับยืนคู่กับฮันซามูยามาครับ
four one four one shape too, and that has an obvious flexibility about it.
แบ็กขวาเป็น
It's a, it's a popular managerial selection because of that.
ยุสตินุสปาเอครับกองกลาง สามคนมี ซุนฟีอันดี้ครับ
It's just extremely flexible with all the numbers I mentioned.
เอฟันดิมัส ครับแล้วก็สเต ฟานโนลิลิปาลีครับแดนหน้ามีเอสลา วาเลียนครับอี
And already we're underway here.
ฟานบัสดิมแล้วก็หน้าเป้าเป็นเบโตกอนซาเวสครับ
Forward it goes.
วันนี้เนี่ยก่อนลงสนามเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยอยู่อันดับที่สามครับมีแปดแต้มด้วยกันนะครับแล้วก็ฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยทีมเยือนเนี่ยไม่มีแต้มเลยครับแข่งห้านัดเก็บได้
Hoists it forward.
ศูนย์แต้ม
And it's hoisted clear.
ยืนอยู่ท้ายตารางของกลุ่ม G ครับ
Tries to get it forward quickly.
ของไทยเราก็ชนะสองครับเสมอสองแล้วก็ แพ้หนึ่งนะ
Long ball, but not especially accurate.
ครับก็ตามหลัง เวียดนามกับมาเลเซียอยู่นะครับเวียดนามนี่เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม G เราครับ เปิดออกมาลูกนี้ก็เป็นบอลทุ่มของอินโดนีเซีย
That's just very well played.
ครับ
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
ทีมชาติ ไทยทำบอลออกข้าง ไป อิฟานดิมัสครับเปิดมาที่บาสนา ครับเปิดยาวเลยครับยาวมาลูกนี้เป็นบอลของทีมชาติไทยครับมาเนโอเบียจ่ายเข้ากลางมาที่ชนาทิพย์ครับพิธิวัฒน์ทางด้านซ้ายมีสุภโชคสารชาติครับสุภโชคเลี้ยงอยู่ครับรอรอเพื่อนมาเล่นกับพิธิวัฒน์ครับพิธิวัฒน์เล่นกับชนาทิพย์
Well, that's where he wants it.
พิธิวัฒน์บังครับโอ้โหดูความแข็งแกร่งของพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลสักก่อนครับชนาทิพย์ออกซ้ายไปธีรทรเปิดเข้ากลางมาโดนม งออกไป
Tries to get it clear.
ก็ยังไม่ได้จบครับทีมชาติ ไทย
Could have been in, just needed a better final ball.
กลับ ไปเป็นบอล ของอินโดนีเซียครับปาเอจ่ายมาลิลิปาลี่ครับ
Ah, quality deserted them when they really needed it.
มาที่ เบโต้ครับเบโต้คือหลังไปที่ปาเอครับเนื่องจากกองกลางของทีม ชาติไทยไล่บี้ครับเปิดมาจะให้ข้ามแดนหลังของทีมชาติไทยก็ไม่ข้ามครับ
And it's played forward.
แต่ว่าศิวลักษ์เปิดบอลมาลูกนี้ได้หรือเปล่าครับทีมชาติไทยไม่ได้ครับเป็นบอลของอินโดนีเซียครับ อืม
Loose ball, who's going to get there?
And they're not going to make any further progress now.
มานูเอลเบีย มาที่พิธิวัฒน์ครับชนาทิพย์เล่นกับพิธิวัฒน์ครับแดนกลางสุภชัยสุภชัยออกซ้ายสุดครับสุภโชคสารชาติดวลกับปาเอครับสุภโชคคล้องบอลรอเพื่อนเติมครับมาที่ธีรทร
Plays it out to the wing. Driving on, a real charge here.
ธีรทรยังจ่ายไม่ได้ครับมาที่พิธิวัฒน์ก่อนครับตรงกลางพิธิวัฒน์คล้องหนึ่งทีชนาทิพย์ยกออกซ้ายสวยมากครับโอ้โหจ่ายซ้ายๆไปที่สุภโชคครับแล้วเปิดเข้ากลางมาติดกองหลังของอินโดนีเซีย
Out to the left it goes.
อยู่ดีครับ
Defending of the desperate variety.
ยังเป็นบอลของทีมชาติไทยครับธีรทรไปที่สุภโชค
Plays it out wide.
สุภโชคคลึงบอลคลึงบอลแล้วเปิดด้วยขวาเข้ามาเข้ามืออดียาซาครับไม่มีปัญหา
Goes for the cross. It's always going to be the keepers.
ใดๆนี่ก็เตะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานของเรานะครับแฟนบอลนี่เต็มสนามเลยครับ
That's been drilled forward.
เนื่องจากว่าในชีวิตจริงนะครับก็ ต้องกังวล
He's made sure that that won't get through.
กับ เชื้อไวรัสนะครับไข้หวัดโคโรนาต่างๆนะครับก็แต่ ว่าในเกมนี้ไม่ต้องกังวลใดๆเลยครับ
Over to the left.
แฟนบอลแน่นขนาดครับทีมชาติไทยมาให้กำลังใจกันเต็มที่เป็นบอลบุกของอินโดก่อนครับดูในเกมก่อนแต่ว่าโดนรุมสามไม่รอดครับเบโต้
Oh, good take in a good area.
เอาแต่ว่าไปแย่งมาได้ได้หรือเปล่าครับเป็นบอล ของ
Gets himself into trouble and he's lost it.
ทีม ชาติอินโดนีเซีย ครับ โอ้ยังกลับบอลมาเป็นบอลของทีมชาติอินโดนีเซียครับแล้วเปิดเข้ากลางมาลูกนี้ไม่ได้มงครับแต่ก็ยังกลับมาเป็นบอลของอินโดนีเซีย
Forward it goes. Last-ditch defending, but that'll do.
ครับ ซานาดีแบ็คขวาของอินโดครับมาที่วาเลียนเล่นกับซานาดีซานาดีเปิดด้วยซ้ายซ้ายโอ้
Aimed in towards the centre.
ย โอ้เกือบอันตราย เหมือนกันครับ
It's gone a long way up and away.
ลูกเปิดของซานาดีครับ เป็นจุด เกรงใจของกองหลังกับผู้รักษาประตูนะครับแต่ว่าลูกนี้ก็ทีมชาติไทยตัดกลับมาครับเอกนิตเอกนิตด้านขวาเอกนิตปัญญา
Oh no, that's not the ball he wanted.
คล้อง
Good spell of possession this, but
คล้องแล้วคืนหลังไปที่มานูเอลเบี
very little to show for it.
ยครับ เบียเปลี่ยนแกนไปด้านซ้ายธีรทรพิธิ วัฒน์ครับออกซ้ายไปที่สุภโชคสารชาติ
Half an hour played now.
สุภโชคกระชากมาคนเดียวครับเจอกับปาเออีกแล้วครับเจอกันจนคุ้นแล้วครับแทบจะ
He's on a charge. That's nice.
นั่งกินข้าวด้วยกันแล้วครับสุภโชคสารชาติ คืนหลังกลับมาที่พิธิวัฒน์ครับเปลี่ยนแกน มาด้านขวาที่เอกนิตปัญญาครับทำ
Played out to the right.
สวย
Back into the middle.
สารัตจ่ายลูกนี้ไม่ดีครับกลายเป็นบอลของอินโดนีเซียครับ วาเลียน แทงมาจะให้เบโต้ได้บอลแต่ว่าโดนรุมแย่ง ครับทีมชาติไทยตัดกลับมา
Well, it did look promising to start with, but
แล้วครับอืม ต้องบอกว่าแดนกลางของ
in the end they were thwarted before they could even make it into the final third.
ทีมชาติไทยนี้ยังทำหน้าที่ได้ ดีครับ แม้ว่าจะจ่ายผิดจ่ายพลาดไปบ้างครับแต่ก็ยังเอาบอลกลับคืนมาได้เร็วครับ เปิดบอล
It's being played forward.
ยาวเหมือนกันครับพรรษาลูกนี้ตั้งได้ครับมาที่ชนาทิพย์ออกไปที่สุภโชคอีกแล้วครับด้านซ้ายซ้ายของทีมชาติไทยสุภโชคสัญชาติเล่นกับชนาทิพย์สองคนชนาทิพย์คืนกลับไปสุภ
Out to the left it goes. Nicely controlled.
โชคได้สวยครับสุภโชคเปิดเข้ากลางมาลูกนี้โอ้โหโดนกองหลังยังมงออกมาอยู่ที่ชนาทิพย์ยิงสวนเข้าไปติดครับ
Plays it out to the wing. Gets one!
ยังรอดตัวอยู่ครับอินโดนีเซียครับ ทีมชาติไทยก็ยังไม่ได้ประตูครับสามสิบเก้านาทีผ่านครับ
Hoists it forward. Oh, good interception.
เปิดบอลลูกนี้มาก็เป็นบอลของทีมชาติไทยอยู่ดีครับอ้าวแต่ว่าไปแย่งกันเองครับทีมชาติไทย
There's a long ball.
แล้วเปิดจะให้ข้ามกองหลังก็ไม่ข้ามครับพรรษายังมงออกมา ได้
Defending of the desperate variety.
แล้วทริสตองโดเก็บได้แต่ว่าไม่ไว้ใจครับเคลียร์ออก ข้างเลยดีกว่าครับทริสตองโด
Has gone out.
ไม่แน่ใจว่าตั้งใจเคลียร์หรือเตะพลาดครับ <laughs> แต่ก็เป็นบอลทุ่มของอินโดนีเซียครับทุ่มเข้ามา บาสนาครับ เปิดยาวอีกแล้วครับเปิดยาวมาก็โดนพรรษามงสกัดออก
And it's played forward.
มา
Tries to get it clear.
แล้วเอกนิตเก็บได้ครับเอกนิตมาที่สุภ ชัย
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
สารัต ครับรอสุภ ชัยหลุดหลุดแล้วครับสุภชัยใจเด็ดหลุดมาหลุดมากระชากกระชากคนเดียวสุภชัยแล้วยิงด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับทีมชาติไทยออกนำทีมชาติอินโดนีเซีย
Going for goes for goal!
หนึ่งศูนย์ ครับในนาทีที่
Half time rapidly approaching.
สี่สิบสี่ ครับโดยสุภชัยใจเด็ดครับ
That could be a big one.
โอ้โห เป็นลูกสวนกลับของทีมชาติไทยครับทำได้สวยจริงๆครับลูกนี้ แล้ว สุภชัยก็ยิงคม
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
จริงๆครับคมกว่านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมีดอารันยิกแล้วครับนี่ ลอกพี่โทนมาครับ
The finish was actually bang on too.
คมจริงๆครับ ศิวลักษณ์นี่ไปยกนิ้วให้กับเสาประตูเลยครับอ๋อไม่ใช่ครับยกนิ้วให้กับแฟนๆหลังโกครับ ดูภาพช้าครับ สารัตอยู่เย็นครับรอจนสุภชัยได้ช่องครับแล้วแทงมาหลุดครับแล้วสุภชัยกระชากมาแล้วยิงด้วยขวาครับเต็มข้อครับกระทุ้งบอลเข้าไปครับโอ้โห ลูกนี้เป็นลูกสวนกลับมาครับอินโดนีเซียนี่บุกกันไปยกแผงครับแล้วหลังลอยครับไม่น่าเชื่อครับสุภชัยแล้วก็ชากมาครับกองหลังของอินโดนีเซียวิ่งตามไม่ทันครับแล้วยิงลูกนี้โหยิงคมจริงๆครับสุภชัยใจเด็ด โอ้หนึ่งศูนย์ครับทีมชาติไทยออกนำทีมชาติอินโดนีเซียแล้วครับ หนึ่งศูนย์แบบนี้ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบหน่อยครับ เอาเคลียร์กลางมาผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลา
Deadlock broken.
แรกไปเลยครับทีมชาติไทยนำ
The first half is done.
อยู่หนึ่งประตูต่อ
Here we are, off they go to half-time.
ศูนย์ครับจากสุภชัยใจเด็ด ครับ
Goal did indeed come in the first half.
ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีครับทีมชาติไทยเรา
Only been that one goal. It is very, very
ยิงคมจริงๆครับสุภชัยใจเด็ดอันนี้ เป็นสถิติในครึ่งเวลา
Well, this team's found a real rhythm to their game.
แรกนะครับก็เป็นฝั่งของทีมชาติไทยครอง
The players seem to have clicked well.
บอลหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
There's good movement off the ball.
นะครับ
The
ยิงเยอะกว่าด้วยครับฝั่งของอินโดนีเซียนี่ยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยครับ
The second half gets underway.
โอ้เคลียร์กลางมาแล้วครับครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
A solitary goal.
เป็นอินโดนีเซีย เคลียร์กลางมาก็เสียบอลครับทีมชาติไทยเก็บบอลมาแล้วครับ
That has been the crucial difference.
สารัชอยู่เย็นครับยังไงทางขวานะมีมีออกไปที่เอกนิษฐ์ปัญญาได้ครับ เอกนิษฐ์เปิดเปลี่ยนแกนโอ้โหจากขวามา
Crossfield, changing the point of attack.
ซ้ายแล้วแม่นซะด้วยครับ <laughs> เอกนิษฐ์ปัญญาเปิดมาให้กับสุภโชคสารชาติแต่ว่าสุภโชคเสีย
Tries to get it forward quickly.
บอลครับ
And here's the chance to counter.
เราเป็น บอลสวนของอินโดบ้างแต่ว่าคืนหลังโอ้โหลูกนี้ต้องชมมานูเอลเบียครับมา บีบได้สวย
Down by a lack of accuracy.
บอลกลับมาเป็นของทีมชาติไทยครับสุภโชค ธีรทร ธีรทรบุญมาทันเปิดเปลี่ยนแกนไปด้านขวาครับสารัต สารัตเล่นกับพิธิวัฒน์ครับคลึงบอลอยู่ครับ สารัตมองทางขวาไหมเออขวา ว่างนั่นไงทันหรือเปล่าครับเอกนิษฐ์ทันทันด้วยครับเอกนิษฐ์ปัญญากระชากมาคนเดียวครับกระชากกระชากมาหน้ากรอบหน้ากรอบแล้วครับโยกมาโยกมายังไม่ยิงยังไม่ยิงยังยังไงยังยังยิงด้วยซ้าย
Plays it out to the flank.
ครับโอ้โหเอกนิษฐ์ปัญญาแต่ว่าลูกนี้อา
He's had a go!
ดิยาซาครับ
That has certainly tested the keeper.
ปัดออกหลังไปได้ครับโอ้โหดูจากขวามาซ้ายครับ
Well, as Tesco Peter, the keeper has just received an A-plus grade.
โอ้เอก นิษฐ์ปัญญากระชากมาคนเดียวครับและกองหลังของอินโดนีเซียก็ไม่มีใครเข้าเลยครับแล้วมีสเต็ปหลอกหนึ่งทีก่อนจะยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็แต่ว่าต้องชมอาดิยาซาเหมือนกันครับลูกนี้ปัดออกหลังไปได้ครับ โอ้เกือบได้อีกลูกหนึ่งเหมือนกันครับทีมชาติไทย เป็นลูกเตะมุมครับธีรทรเปิดเข้ากลางมาได้มงโอ้โหมงดู อาดิยาซาครับพี่แกยัง ปัดออกไปได้ครับโอ้โหยังรอดตัวอยู่ครับอินโดนีเซีย
Cleared away.
พรรษาเหมวิบูลย์ครับโอ้โหยังไม่ได้ลงครับชนาทิพย์ ชนาทิพย์สงกสินออกมาที่สุภโชคสารชาติด้านซ้ายครับ ธีรทรธีรทรบุญมาทันยังไงจ่ายเข้ากลางไปพรรษาชนาทิพย์ชนาทิพย์มาที่สุภชัยได้สวยพลิกพลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหมันเบาครับ เข้ามืออดียาซาครับสุภชัยใจเด็ดโอ้พลิกแล้วยิงแล้วมันเบาครับนี่ทำมาเขือแล้วยิงอาจจะหนักกว่านี้ครับ ผมก็ไปเรื่อยเหมือนกัน
Still just a single goal between the sides.
<laughs> มาเป็นบอลของอินโดนีเซียครับหกสิบนาทีผ่านในเกม
Drives it towards the front.
อ่าหกสิบนาทีผ่านแล้วครับเปิดบอล ยาวมาอีกแล้วครับอินโดนีเซีย
Well, the ball needed to be better there. That's a wasted chance.
เปิดบอลยาวอย่างเดียวเลยครับอินโดนีเซียแต่ก็เป็นบอลของทีมชาติไทยครับตัดกลับ มาง่ายๆเหมือนกัน
And it's played forward.
สารัตครับ
Jim, what are you thinking?
ออกด้านขวา เหมือนเดิมครับเอกนิษฐ์ปัญญา
Yeah, the ride is still a bit bumpy, Peter, so they're chasing the cushion of a second goal.
เล่นกับทริส ตองโดครับ โด กระชากกระชากคนเดียวแล้วจ่ายมาที่เอกนิษฐ์ได้ครับด้านขวาจ่ายเข้ากรอบเขต
He's got options out wide.
โทษแล้วยิงโอ้โห
And a shot!
เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับสุภชัยใจเด็ดอีกแล้วครับ วันนี้จะคมไปไหนครับเนี่ยเด็กคนนี้ครับโอ้โห
Comes comfort!
สุภชัยใจเด็ดยิงสองลูกครับวันนี้ทำให้ทีมชาติไทยออกนำอินโดนีเซียสองประตูต่อศูนย์ใน
Thailand produced a lovely sequence of passes there.
ในนาทีที่หกสิบสี่
It's a terrific brand of football to watch.
ครับ อือหือ
Importantly, it is a strong end product.
เซ็งเลยครับกองหลังอินโดนีเซียครับโวยใส่กันเองครับ ด้านขวาของทีมชาติไทยครับเอกนิษฐ์กับทริสตองโดครับ แล้วเอกนิษฐ์จ่ายเข้ากลางมาสุภชัยไม่ต้องจับเลยครับยิงเข้าไปครับ โอ้ยิงไปที่เสาแรกนั่นนะครับอาดิยาซาหมดสิทธิ์ครับคืออาดิยาซาเนี่ยเหมือนจะปิดเสาแรกแต่ว่าปิดไม่มิดครับสุภชัยใจเด็ดยิงดีเหลือเกินครับลูกนี้ สองศูนย์ ครับทีมชาติไทยออกนำทีมชาติอินโดนีเซียครับแบบนี้นี่ สามแต้มนี่สดใสแล้วครับสำหรับทีมชาติไทย
Things starting to look very comfortable.
เขี่ยกลางใหม่ครับทีมชาติ อินโดนีเซีย
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and, and totally kill this off?
เนี่ยครับบอมอีกแล้ว ทีมชาติไทย ก็ตัดกลับมาอีกแล้ว
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
เหมือนกันครับ แต่ว่าศิวรักษ์เปิดไม่ดีครับกลายเป็นบอลของอินโดนีเซียครับอีวานดิมัสครับ อีวานดิมัสเปิดบอลนี่ก็เปิดอีกแล้ว
Hoists it forward.
แล้วก็ไม่ได้ครับเป็น บอลของทีมชาติไทยเหมือนเดิมครับสารัต
Defending of the desperate variety.
มาที่ พิธีวัฒน์ครับพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุลมาที่สุภชัยออกขวาอีก แล้วครับเอกนิษฐ์ปัญญานี่วันนี้เล่นดีมากครับด้านขวาของเราครับ
Out to the right.
เอกนิษฐ์ปัญญาชนาทิพย์ขออยู่แต่ว่าเอกนิษฐ์ยังไม่จ่ายครับคล้อง
Oh, sweet feet. Can he deliver?
คล้องไปคล้องมาม้วนครับม้วนม้วนเป็น
That is terrific skill.
โรตีแล้วก็เปิดด้วยซ้ายเข้ามาลูกนี้อู้ ชนาทิพย์
Up to meet it!
โอ้โห
Oh, denied brilliantly!
เกือบได้ สามศูนย์ ครับทีมชาติไทย
Oh, that's a sparkling save.
โอ้ดูครับ ด้านขวาครับเอกนิษฐ์ปัญญาคล้องไปคล้องมา
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ม้วนม้วนแล้วเปิดด้วยซ้ายมาชนาทิพย์นี่ตัวเล็กมากครับแต่ว่ายืนคนเดียวแล้วก็โดดโอ้โหกระโดดสูงมากจริงๆครับชนาทิพย์สงกสินมงนะมงสวยแล้วครับแต่ลูกนี้ก็ต้องชมอดิยาซาอีกทีครับเป็นลูกเตะมุมของทีมชาติไทยครับโดยธีราทรบุญมาทัน เท้าซ้ายครับอ้าวไม่ใช่ครับเล่นสั้นครับมาที่สุภชัยใจเด็ด
Played it short.
สุภชัยแทงต่อมามานูเอลเบียคืน หลังมาแล้วพิธิวัฒน์ยิงโอ้โห
Plays it back. Real chance!
เท้าซ้ายนอกกรอบของพิธิวัฒน์ครับกระทุ้งเข้าไปเต็มข้อเหมือนกันแต่ว่าอดิยาซายังอยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งครับ
Away from immediate danger. A really good feat From him.
เป็นบอลของทีมชาติไทยอ้าวแล้วไปเล่นติดกันเองครับแต่ยังได้อยู่ครับทีมชาติไทย ชนาทิพย์ครับออกขวาลูกนี้ไม่ ดีครับ
Cuts it out.
อินโดนีเซียตัดกลับมาได้ครับวาเลียน วาเลียนจะสวนเร็วครับทีมชาติเอ่อทีมชาติอินโดนีเซีย
Brings it forward.
วาเลียนอีกทีครับด้านซ้ายของอินโดครับคล้องบอลอยู่โดนรุมสองรุมสองเอ้ายังรอดครับยังจ่าย ได้แต่ก็จ่าย
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
มาไม่ดีแล้วครับ พิธิวัฒน์ตัดกลับมามาที่โดครับโอ้โหแต่ว่าโดลูกนี้จ่ายไม่ดีครับแล้วอันตรายแล้ว ครับเปิด
Tries to stroke it through.
เข้ากลางมาที่บัตดิมครับแต่ว่าก็ยังเป็นบอลเอ้ายังเป็นบอลของ
And it's been taken straight back.
อินโดนีเซียครับ มาที่วาเลียนวาเลียนบังบังสวยมากแล้วยิงเลยครับแต่ว่าศิวลักษณ์บอกสบายครับ
Oh, he's managed to miss it. Well, that's a real shame because it could have led to a real momentum shift.
ต้อง ร้องเพลงพี่เบิร์ดกัน เลยทีเดียวครับสบายสบาย ครับ เปิดมาที่ทิศตองโดครับขว้างมาสวยครับศิวลักษณ์ เอกนิษฐ์ปัญญาอีกแล้วครับเอกนิษฐ์ปัญญาด้านขวาของทีมชาติไทยนี่ลากเลื้อยมันมาก มาที่สารัชอยู่เย็นครับ ไปที่ทริสตองโดอีกที
Ahead by two and just about into the home straight.
เล่นกันสองคนกับเอก นิษฐ์อีกแล้วอ้าวแต่ว่า อะไรครับเนี่ย เหมือนเอกนิษฐ์จะเตะพลาดครับแต่ ว่า
It's a throw.
บอลออกข้างอ้าวแล้วเป็นบอลทุ่มของทีมชาติไทยซะด้วยครับทริสตองโดครับทุ่มกลับมาที่สารัช พลิกกลับเข้ามาที่ชนาทิพย์ครับตรงกลางหน้ากรอบเขตโทษชนาทิพย์พลิกพลิกมาสุภชัยยิงอีกแล้วแต่ว่าลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหเกือบได้สาม
Oh, it looked like three nil for sure.
ศูนย์ครับทีมชาติไทย
Well, that ought to have wrapped it up, Peter. He may well regret that, you know.
อดียาซา นี่แกคงกลับบ้านไปนี่บ่นกองหลังนี่ยันพรุ่งนี้แน่นอนครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับกองหลังแกจะโอ้โห แต่ว่าสุภชัยยิงลูกนี้เกือบได้แฮตทริกเหมือนกันครับแต่ไม่ตรงกรอบครับ ยัง สองศูนย์ อยู่ครับสกอร์ตอนนี้ แปดสิบนาทีผ่านนี้ยังไม่มีใครเปลี่ยนตัวสำรองครับทั้งสองทีม โหดจริงๆครับนักเตะ สิบเอ็ด คนทั้งสองทีมนี่ฟิตเต็มถังแน่นอนครับแบบนี้ เป็นบอลของทีมชาติไทยครับ สุภโชคสารชาติด้านซ้ายโอ้โหนี่นานทีจะได้เห็นเหมือนกันครับหายไปนานเหมือน กันสุภโชคโอ้แต่เปิดลูก
Decent looking ball.
นี้
Looks to play him in.
สุภชัยใจเด็ดบอ กว่าโอ้แต่เปิดอย่างนี้ซื้อมอไซค์ให้ด้วยเดี๋ยวเพื่อนเอ้ย
It's a minor communications breakdown.
วิ่งไม่ทันจริงๆครับออกหลังไปเป็นบอลตั้งเตะจากเส้นประตูของทีมชาติอินโดนีเซียครับ เปิดมาก็กลายเป็นบอลของทีมชาติไทยอยู่ดีครับ โอ้ใช้บอลยาวของอินโดนี้ไม่ได้เปรียบอะไรทั้งสิ้นเลยครับแล้วเปิดไม่แม่นยำ ด้วยครับ
Plays it out to the flank.
ดูทีมชาติไทยขึ้นมาใหม่ครับด้านขวาครับที่ตองโดโดกระชากมาคนเดียวไม่มีใครเลยครับมาที่เอกนิษฐ์มาที่โดโอ้แต่ว่าลูกนี้จ่ายไม่ ดีครับอ้าวแล้ว
And that's been levered clear.
โดไปทำฟาวล์ ครับ
Oh, that looks a foul. Yep, referee's given it.
เป็นลูกฟรีคิกของอินโดนีเซียครับ ดูครับโอ้ ยังไงครับเนี่ยมันฟาวล์ที่ใครกันแน่ครับโดบอกใช่เหรอจาน โอ้ก็ต้องใช่แหละเขามีนกหวีดครับกรรมการเป่าให้ก็ก็ต้องเชื่อเขาแหละครับ <laughs> โอ้ที่ต้องโดหัวเสียเหมือนกันครับ ก็เป็นลูกฟรีคิกของอินโดนีเซียครับ อดิยาซาครับเปิดยาวมาตรงกลางตั้งได้แต่ว่าก็ไม่ดีครับเป็น
And again, they run up against stubborn defending.
บอลเอ้าทีมชาติไทยพลาดเหมือนกัน อีวานดิมัสครับดิมัสจ่ายมาที่วาเลียนด้านขวาด้านซ้าย
Hoists it high.
ครับด้านซ้ายจ่ายเข้ามาติดเหมือนกันเป็นบอลของทีมชาติไทยครับมาที่ชนาทิพย์จะสวนกลับเร็วครับสุภโชคสารชาติอ่าผู้
There's no flag.
ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ
And that is it. The referee has seen enough.
ก็จบ เกมไปครับสองประตูต่อศูนย์ครับเป็นอันว่าทีมชาติไทยทำได้ครับเก็บเพิ่มอีกสามคะแนนครับ
So they bask in their win. A genuinely professional performance and
เกาหัวเลย
is well deserved.
โอ้ Man of the Match ครับสุภชัย
Would you summarise what we've seen today then, Jim?
ใจเด็ดวันนี้
What I most admire about this outfit is the cohesion and the willingness to work hard as a unit and getting behind the ball.
สอง ศูนย์ นะครับยิงคมจริงๆครับวันนี้ เดี๋ยวมา ดูไฮไลท์ ที่เกิดขึ้นในเกมคู่นี้ ครับ
Doing the ugly stuff,
เริ่มแรก มาก็ในครึ่งแรกครับ
that's what gets you clean sheets and wins.
เป็นไฮไลท์ของชนาทิพย์ครับดูชนาทิพย์นอกกรอบยิงเข้ามาแต่ติดกองหลัง
Jim Beglin, that's all we have time for.
ของอินโดนีเซีย ครับ
Good evening to you.
พอหลังจากนั้นมาไม่นานครับเป็นลูกสวนกลับของทีมชาติไทยครับสุภชัยใจเด็ดกระทุ้งประตูแรกให้กับทีมชาติไทยครับแอสซิสต์โดยสารัชอยู่เย็นนะครับจ่ายมาตรงกลาง ก็ทำกันสวยจริงๆครับสารัชนี่รอให้กับสุภชัยใจเด็ดหลุดครับแล้วก็ดูครับรอจังหวะจนสุภชัยได้เปรียบครับแล้วจ่ายมาไม่ล้ำหน้าแล้วก็ได้เปรียบด้วยครับแต่ลูกนี้ก็ต้องชมสุภชัยเหมือนกันยิงคมจริงๆ หนึ่งศูนย์ ครับพอ หนึ่งศูนย์ ยังไม่พอมาลูดลูกนี้ครับเอกนิษฐ์ปัญญากระชากจากด้านขวามาครับขวามาแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โห โอ้อดียาซานี่กลับบ้านไปนี่มือพองแน่นอนครับปัดหมดโอ้โหปัดทั้งเกมครับวันนี้ ก็เป็นอีกลูกหนึ่งครับนะนู่นลูกนี้เป็นลูกไฮไลท์ของสุภชัยใจเด็ดครับชนาทิพย์ จ่ายมาที่สุภชัยพลิกกลับหลังแล้วยิงไปก็เข้ามืออดียาซาครับ อืมก็ถือว่าทำได้สวยครับพลิกกลับหลังแล้วยิงครับ แต่ว่าลูกนี้ครับเป็นลูกประตู สองศูนย์ ครับของสุภชัยใจเด็ดแล้วก็ของทีมชาติไทยของเราครับมาที่เอกนิษฐ์ปัญญาจ่ายมาสุภชัยยิงไม่ต้องจับครับที่เสาแรกครับ โอ้ลูกนี้สวยงามครับ เสาแรกไปก็เรียบร้อยครับทีมชาติไทยเก็บชัยชนะเพิ่มอีกหนึ่งนัดครับเก็บเพิ่มอีกสามแต้มเป็นที่เรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โหต้องชมชนาทิพย์ครับกระโดดขึ้นโหม่งสวยมาก ทีมชาติไทยของเราก็ชนะทีมชาติอินโดนีเซียสองประตูต่อศูนย์ครับหวังว่าจะสนุกกันนะครับหวังว่าทีมฟุตบอลเราจะกลับมาเตะได้กันเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับแฟนๆบอลทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพกันให้ดีกับช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม